สวัสดีค่ะ เจ้าตัวนี้มันชื่อว่าหอยทากนะคะ เป็นสัตว์ที่ใครหลายๆคนมองว่าน่ารัก และอีกหลายๆคนก็มองว่าไม่น่ารักนะคะ ก็แล้วแต่มุมแต่ละคนจะมองนะคะ เอาเป็นว่าเรามาพูดถึงเจ้าหอยทากพวกนี้กับพลังทำลายล้างพืชผักสวนครัวหรือต้นไม้กันดีกว่านะ คือข้อดีของเขาก็มี เขาจะกินพวกซากใบไม้ซากพืชที่มันเน่าเปื่อยผุพังอะค่ะ แต่ว่าข้อเสียนี่ก็มีนะคะ เห็นดอกไม้ไหม อันนี้เป็นดอกสเลเตนะ คือซัดจนเรียบค่ะ ออกดอกมานี่คือแทะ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  เหลือแต่ก้าน ก้านก็แทะ เหลือแต่ส่วนที่มันกินไม่ได้อะค่ะ สเลเตนี่คือเราตั้งใจจะปลูกไว้ไหว้พระนะ อืม มาเห็นสภาพแล้วแบบ คือถ้าจะดึงออกไปทีละดอกก็ เออ เออ ยังไง พระจะมองว่า เอ๊ะ บะ ดอกแหว่งแหว่งไปหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ ก็เอาไปไม่ได้นะคะ ทีนี้อันนี้ก็คือต้นกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเขียวนะ แต่อีที่เราปลูกเป็นพันธุ์กระเจี๊ยบขาว ออกฝักเล็กๆมานิดนึง แทะค่ะ แทะจนแบบแหว่งไปหมด ต้นสูงนะกระเจี๊ยบอะค่ะ ประมาณสองเมตรที่เราปลูกไว้นะ ส่วนไอ้ที่เห็นแทะๆอยู่เนี่ยค่ะ ตัวน้อยๆน่ารักตุมิตุมะ อือหือ เป็นต้นแก่นตะวันนะ แทะใบแก่นตะวันคือกลางคืนนี่แบบเขาจับกลุ่มกันเป็น เป็นแบบหลายสิบตัวค่ะ เป็นมันจนโกรนแทะจนแบบ มันเหมือนหนอนแทะต้นไม้เราอะ เราก็ไม่รู้จะกำจัดยังไง หน้าฝนนี่แบบถามว่าเยอะไหมนะ เอาเป็นว่า เอ่อ ในแต่ละคืนน่ะ ถ้าเราไปเก็บเก็บเก็บนะคะ มันจะมีกระป๋องถังสีขนาด กะยังไงดีวะ ไม่ใช่กระป๋องเล็กอะค่ะ กระป๋องขนาดกลางอะ มันได้ประมาณกระป๋องครึ่ง ทุกๆวันนะ เราไม่รู้จะกำจัดยังไง แต่ว่าหอยทากน้องไม่น่ารักหรือเปล่าคะ พลังทำลายล้างสูงมากนะ